สวัสดีเพื่อนๆครับ BITCOIN ในวันนี้ร่วงสู่ 83,000 ดอลลาร์ หลังจากที่ช่วงเมื่อวานนี้เนี่ยเกิดสัญญาณการกลับตัวของ Bearish Divergence เกิดขึ้นนะครับในภาพของ 4 ชั่วโมง และก็ในภาพของ Daily เนี่ยเกิดสัญญาณ Hidden Bearish Divergence เกิดขึ้นด้วย นี่คือความขัดแย้งกันของราคากับโมเมนตัมครับ ส่งผลทำให้ราคามีการพักตัวในวันนี้ และก็ผมสังเกตได้จาก MACD ในภาพ Daily ครับ เกิดสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้น เท่าที่ดูสถิติล่าสุดเนี่ยราคา Bitcoin drop ตัวลงได้ถึง 10 จนถึง 15%ครับ ฉะนั้นแล้วการ break out trend line ขาลงในครั้งนี้ยังไม่ได้เป็นการ confirm การจบรอบขาขึ้นแต่อย่างใด เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตสถานการณ์ของ Bitcoin พร้อมกันครับ แล้วก็ไปพูดถึงในฝั่งของ altcoin หลากหลายเหรียญกันด้วย เพื่อนๆอยากให้พูดถึงเหรียญไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขยับมาที่ในฝั่งของทองคำเองครับก็มีการดีดตัวทำ all time high ผมก็ได้โฟกัสการเทรดฝั่งขาขึ้นเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปอัปเดตสถานการณ์ทองคำกันด้วยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 16 เดือน 4 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ วันนี้เนี่ยราคา Bitcoin drop ตัวลงมาที่ 83,000 ดอลลาร์นะครับ จากสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นสัญญาณ Hidden Bearish Divergence ในภาพของ Daily และก็สัญญาณการกลับตัวจาก Bearish Divergence ของ 4 ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยดีดตัวไปที่ช่วง 86,000 ดอลลาร์นะครับ ก็เกิดการขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะครับทำให้ราคามีการ drop ตัวลงในวันนี้ฉะนั้นการที่ break out trend line เส้นกดขาลงในรอบ 4 เดือนเนี่ยยังไม่ได้เป็นการ confirm การกลับตัวที่แท้จริงนะครับตามทฤษฎีของ Dow Theory แล้วเนี่ยจะต้องให้ราคามีการ break โครงสร้างหรือ supply ล่าสุดที่ช่วง 89,000 ดอลลาร์ไปได้ก่อนนะครับถึงจะมองว่าจะกลับตัวได้ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในฝั่งของโมเมนตัมจาก MACD ในวันนี้กันด้วยนะครับก็ก่อนรับฟังข้อมูลเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์ให้ผมกันหน่อยนะครับใครที่เพิ่งได้มารับชมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับใครที่อยากได้ไอเดียในการเทรดนะครับแผนสัญญาณต่างๆนะครับเพื่อนๆ support YouTube ผมได้ ตกเพียงแค่วันละ 20 บาทเท่านั้นนะกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ได้มั่นใจวิธีการสมัครนะครับจะมีวิธีสอนที่ Discord นะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า Bitcoin เนี่ยมีการ break trend line เส้นกดขาลงในรอบ 4 เดือนออกมาก็จริงนะครับแต่ยังไม่สามารถ break ผ่าน supply ล่าสุดไปได้เลยนะครับก็จะเป็นช่วงโซนประมาณ 89,000 ดอลลาร์นั่นเอง เห็นได้ว่านะครับสัญญาณการกลับตัวเนี่ยเกิดขึ้นในภาพของ 4 ชั่วโมงนะครับก็จะเป็นสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็คือราคามีการทำ higher high ที่ 86,000 ดอลลาร์แต่สัญญาณการอ่อนแรงจาก RSI หรือ Momentum เนี่ยสวนทางกันนะครับก็คือเป็นการทำ high low นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้จากในภาพ ผมทำให้ดูก็คือเป็น bearish divergence นะครับก็คือเป็น high high ของราคาและก็ high low ของ Momentum นั่นเองนะครับก็เป็นเหตุผลที่ราคา drop ตัวลงมาในวันนี้นะครับฉะนั้นการที่จะมองว่า Bitcoin จะไปต่อได้เนี่ยผมมองว่าควรจะรอให้ confirm นะครับให้ตลาดเนี่ยเป็นคนเฉลยไปเลย เราไม่ต้องไปเดาทิศทางอะไรมากมายนะครับเพราะว่าตามโครงสร้างของทฤษฎีของ Dow Theory แล้วเนี่ยยังคงเป็นโครงสร้างขาลงนะครับทั้งในภาพของ Daily เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเกิดการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับจากสัญญาณในฝั่งของ MACD ผมเอาสถิติให้เพื่อนๆดูนะครับที่ใกล้ๆเลยนะครับก็คือจะเป็นในช่วงประมาณวันที่ 26 มีนาเร็วๆนี้นี่เองนะครับที่ เกิดสัญญาณการอ่อนแรงจาก MACD เกิดขึ้นนะครับประมาณ 2-3 แท่งติดต่อกัน หลังจากนั้นเนี่ยนะครับราคา Bitcoin นะครับเมื่อ MACD อยู่ต่ำกว่า0เกิดการ drop ตัวลงนะครับเอามาที่ low ล่าสุดเลยแล้วกันนะครับประมาณ 14.7% นะครับถึงแม้จะมีการพักตัวและดีดตัวขึ้นมาทดสอบ high เดิมก็ตาม แต่ทั้งหมดทั้งมวลผมวัดให้ดูว่าสุดท้ายแล้ว มีการ drop ตัวลงมาประมาณนะครับ 14% ฉะนั้นเราในห้วงปัจจุบันในเมื่อยังไม่ได้มีการ break confirm การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตามทฤษฎีของ Dow Theory แล้วเนี่ยนะครับก็คือ break 89,000 ดอลลาร์ให้ได้ เป็นตามลูกศรสีขาวๆที่ผมทำไว้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ายังมีโอกาสที่ราคาอาจจะมีการ drop ตัวลงไปได้นะครับก็ตั้งแต่ 1 จนถึง 14%เลยนะครับก็ตามสถิติล่าสุดเลยนะครับ 14%เนี่ยก็จะมีการ drop ตัวลงไปทำ lower low หรือลงมาทดสอบ demand zone นะครับในช่วงโซนกรอบประมาณช่วง 73,000 ดอลลาร์ลงไปแถวๆนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้ตามสถิตินะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะลงไปได้หรือเปล่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องไปโฟกัสที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือความเป็นไปได้ก็คือลงไปถึง 73,000 ดอลลาร์เนี่ยเป็นไปได้ และก็เห็นได้ว่าสัญญาณการกลับตัวเนี่ยเกิดขึ้นจาก hidden bearish divergence เกิดขึ้นด้วยนะครับก็คือราคามีการทำ higher low แต่โมเมนตัมมีการทำ higher high ก็คือเพื่อนๆเห็นว่าราคานะครับจาก time frame daily drop ตัวลงมาจาก 89,000 สู่ช่วงประมาณ 86,000 เป็นการทำ higher low แต่โมเมนตัมจาก RSI เป็นการทำ higher high ถูกต้องไหมครับก็เป็นสัญญาณการขัดแย้งกันชัดเจน ทั้งในภาพย่อยของ 4 ชั่วโมง ทั้งในภาพที่มันใหญ่ขึ้นก็คือในภาพของ Daily ฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับเรารอเพียงแค่นะครับแรงซื้อที่ถาโถมเข้ามาในตอนนี้ ซึ่งในตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีนะครับยังไม่มีจากอะไรก็จาก MACD ในภาพ Daily นั่นเอง ทีนี้เราจะรอเข้าเทรดตอนไหนล่ะสำหรับผมเองนะครับก็ต้องแยกประเด็นสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้มาก ก็รอในการย่อพักตัวในภาพย่อยๆจะ SL ที่ low ล่าสุดก็ได้นะครับแถวๆนี้ก็ได้ เนื่องจากถ้าเรามาดูในฝั่งของ liquidation เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณช่วง 81,000นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้หลุด low ล่าสุดที่ 74,000นะครับฉะนั้นเราอาจจะรอแถวๆการเคลียร์สภาพคล่องแถวๆช่วง 81,000 ดอลลาร์ก็ได้นะครับ 81,000 ดอลลาร์ก็จะเป็นการนะครับพักตัวตามฟิโบนัชชีเลยเราวัดได้จาก low ล่าสุดมาที่ high ล่าสุดนะครับ 81,000 ดอลลาร์เนี่ยอยู่ใกล้เคียงกับโซนฟิโบที่ 0.5 จนถึง 0.618 ก็เราเข้าเทรดตามโซน Golden Ratio ปกตินะครับก็ RR ก็ค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรเช่นเดียวกัน ทีนี้นะครับสภาพคล่องด้านบนอยู่ที่ประมาณ 85,000 ดอลลาร์หรือลากยาวไปที่ 87,000 ดอลลาร์นะครับก็จะเป็นการขึ้นไปทดสอบ supply zone เดิมเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใน setup การเทรดในภาพ short term นะเพื่อนอันนี้ผมแยกประเด็นในภาพ short term เพราะผมไม่สามารถตอบได้ว่าการที่ Bitcoin sideway ในชุดนี้เนี่ยนะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับจะสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างได้หรือเปล่า ซึ่งผมไม่ได้รู้อนาคตนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยากจะคาดเดาด้วย ดูแค่ว่าแผนการที่ผมจะเทรด เป็นแบบไหนนะครับ ก็นี่คือแผนแรกนะครับ ส่วนแผนที่2นะครับสำหรับคนที่อยากจะรอ confirm จริงๆ ก็รอเพียงแค่ให้ราคามีการ break supply ล่าสุดออกไปนะครับ หรือเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง หรือ change of character แบบที่ผมได้พูดไปในคลิปเมื่อวานนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ารอแค่ราคา confirm โครงสร้าง แล้วก็เทรดตามโครงสร้างในภาพต่อจากนั้นแค่นั้นเอง ซึ่งในฝั่งของแผนเทรดของผมในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นการโฟกัสเทรดในฝั่งของ altcoin ซะมากกว่า แล้วก็จะเป็นการเทรดฝั่งขาลงไปก่อนเนาะเนื่องจากโมเมนตัมหลากหลายเหรียญเนี่ยยังคงเป็นขาลงปกคลุมตลาดนะครับจะเห็นได้จากผมได้เข้าเทรด Ethereum ไปนะครับกับเพื่อนๆก็เป็นแผนเมื่อวานนี้นะครับก็ TP กันไปตามเป้า ทั้ง 3 TP เลยนะครับแล้วก็จะเป็นในฝั่งของ Dogecoin ที่เราได้ TP กันไปในแผนของวันนี้นะครับฉะนั้นแล้ว 2 แผนที่ผมเทรดไป 2 วันก็ TP ทั้ง 2 แผนเลยนะครับก็เดี๋ยวจะไปอัปเดตการเทรดเพิ่มเติม ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยผมก็จะโฟกัสเป็นการเทรดแบบ scalping หรือการเล่นสั้นซะมากกว่านะก็ปิดจบในวันไม่ต้องใช้ระยะเวลาในการเทรดนานมากนะครับเพราะว่าเราเทรดตามโมเมนตัมในภาพ short term และก็ในภาพใหญ่ด้วยนะครับเห็นได้ว่า total market cap 3เนี่ยหรือของ altcoin เนี่ยครับก็ยังคงเป็นโครงสร้าง high low และก็โมเมนตัมเนี่ยยังคงเป็นขาลงปกคลุมตลาดเพื่อนๆเห็นได้จากในฝั่งของ MACD เนี่ยที่อยู่ต่ำกว่า0แล้วก็เกิดการอ่อนแรงเกิดขึ้นด้วยนะครับในอดีตก่อนหน้านี้ที่ MACD ต่ำกว่า0และเกิดการตัดกันเนี่ยนะครับส่งผลทำให้ total market cap เนี่ยนะครับมีการ drop ตัวลงถึงประมาณ 17%ถึง 20%เลยนะครับฉะนั้นแล้วผมก็เลยโฟกัสการเทรด altcoin เนี่ยเป็นหน้าเทรดในฝั่งของขาลงไปก่อนฉะนั้นในฝั่งของแผนเทรดในเหรียญ altcoin ต่างๆเนี่ยนะครับเรามายกตัวอย่างในฝั่งของ Solana นะครับจะเห็นได้ว่าถึงแม้จะมีสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นก็ตาม แต่โดยโครงสร้างของราคาแล้ว ยังคงเป็นโครงสร้างการทำ higher low และ lower low อยู่เรื่อยๆนะครับฉะนั้นแล้วผมก็ยังโฟกัสเทรดตามเทรนหลักไปก่อน จนกว่าว่า Solana เนี่ยจู่ๆจะมีการ break high ก่อนหน้าก็คือแบบนี้นะครับตามโครงสร้างของ Dow Theory ง่ายๆเลยก็คือการ change of character ก็ค่อยเปลี่ยนแปลงหน้าเทรดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วในตอนนี้เนี่ยในฝั่งของแผนเทรดของผมเนี่ยจะเป็นการโฟกัสเทรดในหน้าเทรดในกรณีที่เด้งแล้วก็โฟกัสการเทรดฝั่งขาลงนั่นเองนะครับทีนี้จะเห็นได้ว่าผมได้มีการเทรดในฝั่งขาลงของ Ethereum ไปนะครับตามในฝั่งของแผนเทรดเมื่อวานนี้นะครับอันนี้ผม TP เร็วไปหน่อยนะผม TP ใน TP 1นะเพื่อนๆบางท่านก็ run trend มาตาม TP สุดท้าย TP ที่3นะครับก็จะมีการบวกมากกว่าผมหน่อยนะครับจะเห็นได้ว่าในฝั่ง Ethereum ผมได้บอกไปแล้วว่ามีโอกาสที่จะ drop ตัวลงได้ จะโฟกัสการเทรดฝั่งขาขึ้นก็ต่อเมื่อมีการเบรกกลับไปยืนเหนือช่วง 1,800 ดอลลาร์แถวๆนั้นไปก่อนนะครับถึงจะโฟกัสการเทรดฝั่งขาขึ้นอีกครั้งของ Ethereum นั่นเองนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่อยากให้ผมอัปเดตเอาคอยเหรียญไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะดูว่า เหรียญไหนที่เพื่อนๆให้ความสนใจมากที่สุดก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนในคลิปถัดไปเลยกันนะครับมาอัปเดตทิ้งท้ายในฝั่งของทองคำเลยกันนะครับทองคำเนี่ยผมก็ได้บอกไปแล้วว่าในภาพ Daily เนี่ยนะครับเป็นโครงสร้างขาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผมจะโฟกัสการเทรดฝั่งขาขึ้นเท่านั้นนะครับก็เมื่อวานนี้เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตแผนเทรดนะครับเป็น หน้าเทรดฝั่งขาขึ้นเช่นกันนะครับเราโฟกัสแถวช่วง demand zone ล่าสุด หลังจากที่มีการพักตัวนะครับเป็นการ change of character ในภาพ short term แล้วก็ change of character อีกนะครับซึ่งเราเข้าเทรดกันไปแถวๆชุดนี้นะครับก็เกินเป้า TP ผมไปค่อนข้างไกลพอสมควร และยังไม่เห็นสัญญาณการอ่อนแรงเลยนะครับก็เข้าเทรดกันไปตั้งแต่ช่วงประมาณ 3,217 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับก็จะเป็นแถวๆนี้เลย 3,217 นะครับแถวๆนี้แถวๆนี้โทษทีนะครับ RR เนี่ยอยู่ประมาณช่วง 5.89 นะครับก็ค่อนข้างได้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ย run กำไรต่อมาเนี่ยโอ้โห RR ค่อนข้างบวกมาเป็น 12 RR เลยทีเดียว ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ฉะนั้นแล้วหน้าเทรดต่อไปเนี่ยผมจะยังโฟกัสในการย่อพักตัว เพื่อที่จะเทรดฝั่งขาขึ้นทองคำเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งไปสวนเทรนทองคำในช่วงนี้เลยกันนะครับ จุดในการย่อพักตัวของทองคำเนี่ยผมมองไปแถวช่วง 3,260 นะครับ ช่วง 3,240 แถวๆนี้ก็มองว่ามีโอกาสนะครับก็ที่ทองคำเนี่ยจะดีดตัวไปต่อได้นะเพราะว่าไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นเลยนะครับในฝั่งของไอเดียการเทรดนะครับในฝั่งของทองคำเนี่ยเพื่อนๆสามารถมาติดตามได้ที่ Discord เนี่ยก็สามารถเข้ากลุ่มได้ฟรีนะครับกดติดต่อแอดมินได้เลยนะครับแล้วก็กด Open a Ticket เดี๋ยวจะมีทางทีมงานเขาคอยบอกวิธีในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับแล้วก็ในฝั่งของ crypto เช่นเดียวกันนะครับก็เข้ามาที่ Member Crypto นะครับก็กดติดต่อแอดมินเช่นเดียวกันนะครับก็เพื่อนๆกด Open a Ticket เดี๋ยวจะมีทางทีมงานเนี่ยเขาคอยบอกวิธีในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับเพื่อนๆครับสรุปในคลิปนี้เนี่ยผมมองว่า Bitcoin เนี่ยก็รอในการ confirm นะครับการกลับตัวไปก่อนนะหรือ Change of Character ราคาควรจะต้องมีการ break เหนือ 89,000 ดอลลาร์ขึ้นไปก่อน ถึงจะมองว่าจะเป็นการจบรอบขาลงในครั้งนี้นะครับใครที่เทรดอยู่ก็ระมัดระวังในการเทรดด้วย ส่วนในฝั่งของ altcoin เองนะผมก็จะมองในหน้าเทรดฝั่งขาลงไปก่อนนะครับก็ตามโมเมนตัมเป็นหลักนะครับเนื่องจากในฝั่งของ MACD เนี่ยยังคงห่างไกลจากศูนย์นั่นเองนะครับแล้วก็เกิดสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นด้วยถ้าอยากมาใน part ของทองคำก็มองเป็นการย่อแล้วก็เพื่อจะมองว่าไปต่ออยู่เหมือนเดิมนะครับในฝั่งของไอเดียการเทรดเพื่อนๆสามารถตามเข้ามาดูใน Discord ได้แบบฟรีๆนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ